ปิดรถ สวัสดีครับ พุ่นเด้ สองไม้สองมือพุ่นเด้นะ
ค่ะละค่ะ
ฮะ ป้าได้มาแต่ใส่เห็ดหั่นน่ะ
สวัสดีค่
ขายอยู่บ่
สวัสดีจ้า
ะ
ป้าดเบิ่งมาตุกได้เห็ดพี่น้องเอ้ยบัดที่เนี่ย
เพิ่นไปเก็บเห็ดมานะคะ ค่ะมันมาเร็วกว่านี้ก็บ่ทันเพิ่นเพิ่นหัวตะมาเบิ่งได้ๆค่ะ
อ๋อแสดงว่าหัวกลับมา
จ้ะ
ไปเก็บเห็ด
แสดงว่า
สกามาตะเก็บเห็ด
โอ้
อันนี้ไม่เห็นกันดอกสากมาวังได้ใด
แม่นคำว่าท่านได้กลับไปซื้อๆเนาะ
จ้ะ
เห็ดแม่
ถือว่าเฮาโชคดีตอนนี้
ไปเก็บจักมือแล้วนี่
ได้ไปเก็บสองมือเลยจ้ะ
สองมือแล้วเอามาเฮ็ดจังไดไว้หนึ่งไว้บ่
หนึ่งไว้จ้ะ
อ๋อหนึ่งใส่ตู้เย็นไว้
จ้ะ
โอ้
แต่ว่าบ่ได้ขายมันบ่นะตุ๊กอ๋อ
บ่จ้ะบ่ได้ขายคือเพิ่นดอก
ซื้อมาเก็บไว้ถ้ากินเนาะ
จ้ะเก็บมาไว้ถ้ากินหายากคือหยังนี่เห็ดก็ได้
อ๋อช่วงมันเกิดเนาะ
จ้ะ
ช่วงเกิดก็เก็บมาไว้
มันก็ออกปีละฤดูเนาะ
แม่น
มันก็ไปตามฤดูมัน
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปใส่ปุ๋ยเขาบ่ค่ะ
บ่จ้ะมาไปเก็บเห็ดมานี่
อ๋อเก็บเห็ด
ใส่ปุ๋ยแล้วแล้ว
ใส่ปุ๋ยแล้วแล้ว
อ๋อพี่น้องกับหัวซักหัวความ
จ้ะ ปาไว้จ้ะเนาะ
เราถือสองกล่องนะ
นั่งไล่สดติ
สอง ไลฟ์สดนำคลิปนะ
จ้ะ
เอาพี่น้อง2,000 คนอยู่นี่สิโชคดีบัดที่นี่
เพิ่นมีหลาย
เห็นบ่บัดที่นี่
เพิ่นมีหลายช่อง ไปหาเห็ดแม่งามให้คุณตกไปตีใดนี่ไปเก็บเห็ดจักโมงไปจักโมง
ป้าด
ไปตี 5จ้ะ
ไปตีห้า
เบิ่งเห็ดเด้อพี่น้อง
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเหลือง
ลูกมันไข่มันเนาะ
จ้ะ
นี่แหล้วเป็นตาแซ่บ
ไข่ไข่
เป็นตาแซ่บมันเป็นไข่เป็น
เดี๋ยวมา
ถ้าเพิ่นขายนี่บ่มันโลละ300-400เพิ่นสิ
ไข่นี่ล่ะ
จ้ะโลละ300
นะตุ๊ อ๋อโลละ300
อันนี้ล่างแล้วให้งามพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
อันนี้เห็ดเผิงนะคะเนาะ
จ้ะเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งแค้น
ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งก่อน ผู้ใดบ่เคยเห็นนะคะ
ข้าเจ้าเคยเห็นบ่
จ้ะ
ป้ายข้าเจ้าบ่
อันผู้อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาได้กินบ่เนาะเหลือตนซาดแท้เนาะบัดที่นี่
นะคะ ถ้าอยากกินก็พี่เด้อมากินน้ำหน้าตุกนะคะแอดมินก็บ่ได้ไปเก็บ
น้ำลายออกคนนี้นี่เหลียวเห็นนะ
อันนี้
ใส่เห็ดเพก
เห็ดเพกเห็ดนี่จ้าเห็ดเพก
ในเห็ดเพกเพิ่นล่างอยู่ในหม้อนะ
โอ้ขาวๆนี่บ่อ๋อ
อันนี้เห็ดแดงกระตุ้ม
อันนี้เห็ดแดง
บัดนี้เฮามาสาธิตกันเบิ่งเห็ดเด้อ
จ้า
มาสาธิตเห็ด
อันนี้เห็ดละโงกเว้าเรื่องเห็ดก่อนจังเว้าเรื่องเลขเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆค่ะ
ใจเย็นๆให้เพิ่นเซาเมื่อยนำแหน่
มาปุ๊บ เพิ่นไปเก็บเห็ดมาแต่เมื่อยๆมาคุ้มเอาเลขนำเพิ่นก็บ่คือเนาะพี่น้องเนาะก็เว้าเรื่องเห็ดก่อน เห็ดละโงกเห็ดเพกอันนี้เห็ดแดง
คนหลายหลายเก็บเห็ดกันเลย ปานไปเอาบุญ
ปูเทียนนะคะ
อืม
หลายก็อยู่บ้านอีก <laughs> เจ้าไปเก็บเห็ด
เพิ่นว่าคนไปเก็บเห็ดหลายก็อยู่ในบ้านนะคะปานไปเอาบุญ
คนบ่มีเวียกเนาะ หากินหายา
อัน พ่อแม่พี่น้อง FC ให้มาตามเด้บัดนี้นะตู้โค้งสุดท้ายนะแม่ค่ะ
จ้า
จะโค้งสุดท้ายหรือสิโค้งจังใดล่ะเพิ่นว่าให้มาก็มาโลดเด้
โค้งสุดท้าย
แม่นทางโค้งหรือทางงอล่ะเอา
มื้อนี้วันที่ 4แล้วเนาะ
จ้ามื้อนี้วันที่14แล้วค่ะ
จ้า
มื้อนี้14บ่
แม่น
โอ้แสดงว่ามื้อเช้านี่เว้าคลิปผิด
4 แล้ว
แต่ว่าวันที่13มัน
ว่าวันที่13ว่าซั่นก็ย้อน
โอ้ยเจ้า
14 แล้ว
เขาเจ้า
เฒ่าเติบอยู่ตัวนี้เนาะ
ด่าอยู่บ่เซา
<laughs> ลงมือแม่
เว้าผิดอยู่บ่เซา
หลงหน้าหลงหลัง
เว้ายามใดก็หลงว่า
เขียนวันที่กับยังเขียนผิดเป็นวันที่1 กันยา
เขียนวันที่
นั่น
อยู่พุ่น
ก็ผิดได้ว่า
นั่น
แต่ว่านนทิยาบ่ผิดเด้อค่ะเด้อ มื้อใดก็ว่ามื้อนั้นวันที่ก็บ่เขียนผิด
นะ
เอาแท้ๆนะตู้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่ค่ะ
มีเพิ่มอีกอยู่จ้า
มีเพิ่ม
เพิ่
จ้า
มตัวใดคะ
38
เพิ่ม
38
จ้า
38แต่ว่า
ตัวเดียวนี่แหละ
เพิ่ม 38ตัวเดียวแต่ว่าอัน
โอ้เพิ่นเพิ่ม 38
จ้า
ก้อนตัวใดก็ค่ะเพื่อผู้คน
ตัวหนึ่ง
58กับ 78
เขามาใหม่
58กับ78เด้อพี่น้องเด้อ
58กับ78ตัวเพิ่มกับ38มันบ่นะตัว
เพิ่มมาคือ 38เด้อพี่
จ้า จ้า
ตัวเดียว
น้อง
บัดงวดนี้ให้ ซื้อบนซื้อล่างบ่ค่ะ
ให้เน้น จ้าซื้อบุญซื้อล่างก็ให้เน้นจ้า
ไปบนล่างเลยเนาะครับเนาะ
ให้เน้น38
เน้น38 กลับนำบ่ค่ะ
จ้า กลับอยู่จ้าทั้งบนทั้งล่างอ่ะนะ
ค่ะ
เพราะว่าน้าตุ๊กให้เด่น8เนาะ
จ้า
น้าตุ๊กให้เด่น8บัดนี้ให้เน้น38 58 78เด้เนาะตอนนั้นเนาะ
จ้า
58 78บัดนี้ 38ตัวเดียว
บัดนี้ เพิ่ม 38เข้ามาตัวนึงแล้วให้เน้น38เน้น 38เด้อพี่น้อง
ซื้อบนซื้อล่างนำจ้า
ซื้อบนซื้อล่าง
คันบ่เน้นก็ถัวเฉลี่ยใส่กันให้ท่อๆกันโลด
<laughs> ซื้อบนซื้อล่าง
สรุปแล้วเลขนะตุกนี่เลขวิ่ง8ตัวเดียวมันบ่ค่ะ
ไปบนล่าง
จ้า
วิ่ง8บนล่าง แล้วก็มี58 78 38มี3คู่
จ้า
แล้วก็ให้ไปกลับบนล่าง
จ้า
มีซ้ำนี่มันบ่ค่ะโค้งสุดท้ายแล้วบ่มีโค้งอีกเลยเด้เนาะ
จ้า จ้าบ่มีอีกแล้ว
มีแต่ทางตรงล่ะครับบัดที่นี่
จ้าทางตรงบัดนี้
ฮอดมือเลยนะครับทางตรงซื้อคิงนิ่งเลย
พ่อบ้านเพิ่นก็หัวนะคะ <laughs> เพิ่นบ่เคยเห็นแอดมินมาสัมภาษณ์นะตุกจังซี่นะเพิ่น
เราบ่ไปเฮ็ดงานมัน
ค่ะแล้วบ่ไปเฮ็ดงาน
ลาหยุด
มีแต่โค้งเลยมันก็บังข้างทางก็ได้ครับไปทางตรงเลยบัดที่นี่วันที่ 15กับ16นี่ตรงดิ่ง
จ้า แม่น
น้าตุก
ค่ะแล้ว
เลยพี่น้อง
ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ค่ะ
ซื้อละจ้า
ซื้อย่างละจักใบค่ะ
ห้า อย่างละใบจ้า
เอาอย่างละใบ
58 ใบหนึ่ง38ใบหนึ่ง78ใบหนึ่งจ้าอย่างละใบ
ซื้อไว้ตั้งมื้อใดค่ะ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่งสองสามสี่ซื้อตั้งแต่เลขออกมือหนึ่งสองมือแล้วจ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อแล้วฝันดีบ่คะ
บ่จ้ะบ่ฝัน
น้าตุ๊กนี่ตามธรรมเนียมน้าตุ๊กซื้อเลขถูกแล้วบ่ฝันเคยมีอยู่บ่ค่ะ
บ่เคยบ่เคยฝันจักเที่ย
ก็ถูกคือเก่าบ่ค่ะ
ถือคือเก่า
เอา
บ่ค่อยฝันดอก
ซื้อถูกก็บ่ฝัน
บ่
เอางวดนี้ซื้อไว้แล้วก็บ่ฝันเอา
บ่ <laughs>
แสดงว่าถือเนาะ
จ้า <laughs> จ้าถือคือเก่า
แสดงว่าถือคือเก่า
บ่ฝันว่าได้อันนั้นอันนี้บ่ค่ะ
นั่นล่ะ บ่ฝันบ่ฝันจักเที่ย
อ๋อซื้อไว้ยามใดก็บ่ฝันจักเที่ย
บ่
เลขออกมาก็ถือคือเก่า
แม่น
เอา ข้อยก็บ่แม่น
มั่นใจคักเราบ่นาตุก
มั่นใจคักแล้ว 38ให้เน้น 38
มั่นใจคัก ก็สิว่า ให้เน้น 38เนาะ
อ๋อ
แม่น
ก็สิว่าจังสั้นพี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าเอาสิทุกข์สิยากสิมีมาหางสิมีก็ย้อนหน้าตุกงวดนี้ล่ะว่าซั่นงวดที่12นี่ล่ะเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นว่าจังซั่นเด้
งวดนี้งวดที่ 12
เพิ่น นอนมื้อจังนึงก็สะดุ้งขึ้นมา6 ทุ่มตีหนึ่งก็โทรมา
จ้า
ไปตามหน้าตุกไปว่าซั่นโอ้ยเนาะก็เดือกเดือกเดือนๆก็ยังโทรอยู่ซั่นดอก
เวลาคนหลับคนนอนเนาะ
ยามมื้อเช้าสิไปให้ดอกซั่นดอก เพิ่นมั่นใจนะเพิ่นก็เชื่อถือเพิ่นก็ศรัทธานะตุกเนาะว่าให้เข้าอยู่ตามที่เพิ่นได้เบิ่งมาหลายงวดแล้วก็เข้ามาตลอด เพิ่นก็เลยอยากให้มาถามมาไทยเบิ่ง มาตามเบิ่งหาเทียบเป็นโชคลาภ พี่น้องเขามาตามเบิ่งนะครับ เพิ่นก็ให้58 57เพิ่นให้เด่น8ที่พี่น้อง
นั่นว่าบ่ได้เด้ว่า
บ่มี 57ดอกอ้าย
5 โอ้ย5 58 78โอ้ยจังซี่ล่ะ
58กับ 78 โตไม่ย้ำให้คือ38พอยังแห้งเข่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านนี้ บัดที่นี่เพิ่นเติมเข้ามาอีกคือ38แต่ว่าก็เน้นไปรถ38เพิ่นว่า นะครับ ขอโทษเด้อหลานน้อยอย่าฟ้าวตื่นเด้อเว้าแฮงเพราะว่าบ่ได้เอาไมค์ลงมานำมื้อนี้
เลขน้าตุ๊กก็มี58กับ78โตโค้งสุดท้ายคือ38โตเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ สำหรับพี่น้องที่ฟังบ่ฮู้เรื่องนะครับสำหรับคนภาคกลางนะครับหรือภาคอื่นที่ฟังไม่ค่อย
58 78 38
ฟังภาษาพื้นบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับตัวเลขที่น้าตุ๊กนะครับ เด่นให้ก็คือเด่น8นะครับ จับคู่ก็มี58และก็78นะครับ สำหรับวันนี้เพิ่มมาอีก คู่หนึ่งก็คือ38แล้วก็เน้นด้วยนะครับเน้น38ด้วยน้าตุ๊กบอกว่าฟันธง ฟันธงร่ำร่ำรวยรวยโอ้ดีใจน้ำพี่น้องเนาะกันเห็นน้าตุ๊กแล้วมีแหงยาวๆบ่พี่น้อง
อัน เพิ่นบ่ค่อยเงยหน้าก็อย่าว่าเพิ่นนะคะเพิ่นล้างเฮ็ดนะคะ <laughs> น้าตุ๊ก
เพิ่นล่างเห็ด
ล้างเห็ดอยู่จ้า
เพิ่นล้างเฮ็ดเพิ่นเลย
เด้อพี่น้อง
ยาก
บ่
มื้อนี้ยากล้างเห็ด
ค่อยเงยหน้ากับ
น้าตุ๊กก็เฝ้าบอกเลขอุบาทเนาะ
แล้วก้มหน้าจักหน่อย
เพิ่นก็บ่ค่อยได้อันเงยหน้าเพิ่นก็บ่แม่นว่าเพิ่น
เพิ่นทำงานไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
บ่สู้กล้องนะคะน้าตุ๊กนี่เพิ่นล้างเฮ็ดนะคะ
เพิ่นทำงานไปนำเพิ่นล่างเห็ด
มื้อนี้มีเวียกเฮ็ดจ้า
มันมีเวียกเฮ็ดนะคะ
มื้อนี้บ่ได้นอนครับ มีเวียก
บ่คือซุมื้อซุมื้อ <laughs>
มื้อนี้เพิ่นให้พ่อบ้านเพิ่นนอนแทนนะครับ เปนี่เห็นบ่นะ
บ้านก็กวยหลาน
กล้วย
กวยลูก
กล้วยลูกพร้อมเห็นบ่
มื้อนั้นมีคนคอมเมนต์มาว่าอันก่อนสิสัมภาษณ์ตัวเลขก็น่าสิให้หลานน้อยนอนก่อน <laughs> มาฮอดก็พากันสัมภาษณ์เลยน่าสิให้คนน้อยนอนก่อนมันก็จั่งใดล่ะเนาะ
อืม
อดบ่ได้แหม
มันก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ
เพิ่นไลฟ์สดมาไหมคะก็เว้า
แต่ว่าหลานน้อยตื่นขึ้นมาก็บอกเลขคือกันเด้หลานน้อยนั่นน่ะเป็นตาให้ตื่นอยู่เด้
เที่ยวนี้เพิ่นนอนแล้วนะคะ
เที่ยวนี้เพิ่นนอนเนาะครับเนาะ
พ่อบ้านนะตุ๊กลูกก็พอเพิ่นก็คือกันนะคะเพิ่นป่วยลูกนอนอยู่ เพิ่นก็ใจดีทั้งผัวทั้งเมียนะคะเด้อ
นี่แหละคนสิห่างสิมีไปทางหน้านะครับ แบ่งปัน
โค้งสุดท้ายก็38เม็ดเดียวเนาะนะตุ๊กเนาะ
จ้า
นะคะไปล่อไปกลับนั่นเด้อค่ะเด้อปลอไปกลับบนล่าง
เดี๋ยวตับแตกเหมือนว่าหั่น
38 58 78ปลอไปกลับบนล่างนะคะเลขนะตุ๊กแอดมินก็มาตามให้แล้วนะคะโค้งสุดท้ายแล้วไม่มีโค้งอีกแล้วนะคะ
ซื้อกลับนำ
เข้าทางตรงเลยนะครับ วันที่ 15 16 เข้าทางตรง
ให้ซื้อลอตเตอรี่นะจ้าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
น้าตุ๊กอวย
ว่าจังไดก็ให้ซื้อลอตเตอรี่บ่
จ้า
อ๋อซื้อลอตเตอรี่เนาะหน้าเนาะ
จ้า
สนับสนุน
สนับสนุนรัฐบาลนะครับ
จ้า
ช่วยเหลือประเทศชาติของเรา
แมน
โดยการซื้อลอตเตอรี่
น้าตุ๊ก สิจบแล้วอวยพรให้ FC นะคะ
ให้ FC รวยๆปังๆนะจ้าวันที่16กันยารวยสุคน
สาธุ
จ้า
หางมีสีสุขเนาะนั่น
สาธุ
จ้า
ตุกเนาะ
จ้า
ให้เฮงๆรวยๆ
ให้นนทิยารวยนำเด้อ
จ้า
สาธุสาธุสาธุ
ไปซื้อลอตเตอรี่
พี่น้องก็ไปหาซื้อไว้เด้อครับเด้อสำหรับแนวทางของนาตุกนะครับสำหรับแนวทางของนาตุก
ขอบคุณค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้เด่น8นะครับ เด่น8นี่ก็สิมี58 78แล้วก็เพิ่มเข้ามาคือ38นะครับ นี่แหละตัวเลขที่เพิ่นเน้นให้กับ38นะครับพี่น้องไปกับย่องรวด3คู่นั่นแหละอย่าไปพลาดนะครับเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดบ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใดบ่ฮู้ว่าตัวใดมันสิเป็นโชคลาภให้กับเฮานะครับ เลขบ่หลายคู่พี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งแล้วก็ลองหาซื้อเบิ่ง เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดนี้พี่น้องอาจสิโชคดีครับแนวทางของน้าตุกอีกงวดหนึ่งก็ได้ซึ่งเป็นงวดที่12นะพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องสุขีสุขขังสตังมิไส้ล้นถงล้นไทยสุผู้สุขคนเด้อเฮงๆมันๆล่ำๆรวยๆครับสวัสดีครับผม